สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสิ่งที่มาจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือกฎกระทรวงการเพลย์สุราพศ2565กับการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างตลาดเบียร์ไทยนะคะซึ่งที่มาและความสําคัญของสัมมนาในครั้งนี้นะคะก็คือกฎหมายในอดีตของไทยเนี่ยเป็นอุปสรรคสําคัญอย่างมากนะคะที่กีดกันการเข้าสู่ตลาดของผู้ผลิตรายย่อยในอุตสาหกรรมเบียร์รวมถึงการผลิตคาบเบียร์อย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศนะคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะจะมีการใช้กฎหมายใหม่ซึ่งคือกฎกระทรวงการเพลย์สุราพศ2565ที่ได้ยกเลิกทุนจดทะเบียนแล้วก็กาลังการผลิต ประสในการเข้าสู่ตลาดของผู้ผลิตรายย่อยในอุตสาหกรรมนะคะแต่ว่าผู้ผลิตรายย่อยเนี่ยกับจะต้องเผชิญกับการแข่งขันของโครงสร้างตลาดเบียร์ภายในประเทศที่มีลักษณะผูกขาดมาอย่างยาวนานส่งผลให้ผู้ผลิตรายย่อยในอุตสาหกรรมคับเบียร์ของประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องรวมกลุ่มกันเพื่อเตรียมตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของข้อกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะคะจึงนํามาสู่วัตถุประสงค์2ข้อของเรานะคะก็คือข้อแรกนะคะศึกษาปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการรวมกลุ่มของผู้ผลิตคับเบียร์รายย่อยนะคะ 2. นะคะคือศึกษาผลกระทบของการปรับเปลี่ยนกฎหมายที่ทําให้เกิดการรเเตตติิบบบโของผผู้ลคัีย แต่ผู้ผลิตเบียร์รายใหญ่นะคะซึ่งวิธีการศึกษาของกลุ่มเรานะคะเราจะใช้วิธีการเก็บข้อมูลแบบทุติยภูมิเป็นหลักนะคะเนื่องจากข้อมูลแบบผฐมภูมิในการสัมภาษณ์นะคะการเข้าถึงบริษัทใหญ่ะคะ่ะเป็นการเก็บข้อมูลที่ค่อนข้างยากแล้วก็บริษัทนะคะได้ทางกลุ่มเนี้ยได้ทําการขอติดต่อไปแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการอนุมัตินะคะแต่ว่า ข้อดีของงานวิจัยนี้นะคะก็คือมีข้อมูลแบบทุติยภูมินะคะในการเก็บข้อมูลบทสัมภาษณ์ที่มีคนเก็บข้อมูลมาแล้วนะคะทางกลุ่มของเราก็เลยนํามาวิเคราะห์ต่อนะคะซึ่งเก็บข้อมูลทั้งหมด2ส,ส่วนนะคะส่วนแรกคือเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการรวมกลุ่มการของผู้ผลิตทั้งรายใหญ่และก็รายย่อยนะคะเกี่ยวกับตลาดเบียร์และก็ตลาดคาเบียร์นะคะในส่วนที่2นะคะจะเป็นการเก็บข้อมูลในส่วนของ Data นะคะข้อมูลทั้งหมดวม่าจะเป็นส่วนแบ่งการตลาดนะคะรวมถึงออรายได้ประชาชาตินะคะแล้วก็ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในอุตสาหกรรมเบียร์ ของประเทศไทยคะ่ะต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของผลการศึกษานะคะอุตสาหกรรมเบียร์นะคะเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสําคัญและเชื่อมโยงทางด้านเศรษฐกิจกของประเทศเป็นอย่างมากซึ่งการเติบโตของตลาดเบียร์นะคะสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของการบริโภคเบียร์ของผู้บริโภคภายในประเทศนะคะรวมถึงแนวโน้มการแข่งขันของผู้ผลิตในตลาดเบียร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในไปในอนาคตนะคะโครงสร้างอุตสาหกรรมเบียร์ของประเทศไทยนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นโครงสร้างตลาดแบบผู้ขายน้อยรายนะคะซึ่งถูก อยู่เพียงแค่กลุ่มบริษัท3กลุ่มหลักๆน,นะคะบริษัทแรกนะคะคือกลุ่มบุญรอดเบรรี่นะคะ กลุ่ม2นะคะคือกลุ่มบริษัทไทยเอเชียไทยบรดเรจำกัดน,นะคะกลุ่มที่3นะคะคือกลุ่มบริษัทไทยเอเชียแปซิฟิกนะคะซึ่งครองส่วนแบ่งการตลาดมาอย่างยาวนานนะคะซึ่งตลาดเบียร์ในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสําคัญนะคะจากกระแสของคับเบียร์ที่กําลังเติบโตขึ้นนะคะแล้วก็การเติบโตของตลาดคับเบียร์ในประเทศนะคะาการเติบโตของตลาดคับเบียร์ในประเทศไทยนะคะถ้าเราเห็นจากในสไลด์นะคะในปี2อง5เนี่ยตลาดคับเบียร์ของไทยเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ2,000ล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ1%นม่ล ค่าตลาดเบียร์ทั้งหมดนะคะที่อยู่มาประมาณ2.7แสนล้านบาทนะคะซึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือมูลค่าตลาดคับเบียร์นี้ที่มีเพียงแค่1%จากมูลค่าตลาดทั้งหมดนะคะกับมีอัตราการเติบโตที่สูงมากถึง1,700ล้านบาทภายในระยะเวลาเพียง5ปีด้วยศักยภาพการเติบโตดังกล่าวนะคะจึงเป็นโอกาสที่ทําให้ผู้ผลิตในอุตสาหกรรมเบียร์หลายๆคนนะคะทั้งรายใหญ่รายย่อยเนี่ยเห็นสถานการณ์แล้วก็อยากเข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะคะซึ่งการเติบโตของตลาดค้าเบียร์ในไทยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย ผู้ผลิตรายย่อยทั้งหมดเนี่ยกับเผชิญกับความท้าทายในด้านของกฎหมายซึ่งเป็นข้อจํากัดและเป็นอุปรสรรคสําคัญในการเข้าสู่ตลาดนะคะเนื่องจากกฎหมายที่กําหนดเนี่ยไม่สอดคล้องกับรูปแบบการผลิตคาบเบร์อย่างแท้จริงนะคะส่งผลให้ผู้ผลิตรายย่อยที่กําลังเข้าสู่ ตลาดเนี่ยประสบปัญหาถูกกีดกันการเข้าสู่ตลาดไม่สามารถผลิตเบียร์ได้อย่างถูกต้องภายในประเทศนะคะและไม่สามารถจําหน่ายได้อย่างถูกกฎหมายภายในประเทศอีกด้วยค่ะเหตุผลที่เป็นเช่นนี้นะคะเนื่องจากในอดีตนะคะโครงสร้างอุตสาหกรรมเบียร์ไทยเนี่ยมันถูกครอบคุมไปด้วยพระราชบัญญัติสุราพศ2 4 9 3นะคะ ซึ่งกำหนดให้ผู้ผลิตเบียร์เนี่ยจำเป็นต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า10ล้านบาทและกําลังการผลิตไม่ต่ำกว่า10ล้านลิตรต่อปีนะคะในที่นี้นะคะก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือในส่วนของโรงเบียร์ขนาดใหญ่และโรงเบียร์ขนาดเล็กนะคะซึ่งทุนจดทะเบียนเนี่ยเป็นทุนจดทะเบียนที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันก็คือ10ล้านบาทแต่ว่าในโรงเบียร์ขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะกําหนดกําลังผลิตอยู่ที่10ล้านลิตรแต่ถ้าในโรงเบียร์ขนาดเล็กค่ะจะกําหนดอยู่ที่ประมาณ1นึ่งแสนลิตรซึ่ง มันเป็นกําลังการผลิตที่ค่อนข้างสูงนะคะเกินกว่าผู้ผลิตไยอ้อยาาเ,นเนื้อสาบตามคาร์บิเอรนี่จะสามารถผลิตได้แม้ว่าภายหลังนี่จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นกฎกระทรวงการคําอนุญาตผลิตสุราพศ2560นะคะที่เขาลดกําลังการผลิตทั้งหมดลงเหลือเพียง0 0 0 0ลิตรต่อปีนะคะแต่ว่าไไม่ไดด้ไม่ได้ลด ทุนจดทะเบียนลงนะคะมันก็ยังเป็นอุปสรรคสำหรับผู้ผลิตรายย่อยนะคะที่ไม่สามารถผลิตในปริมาณที่มากได้ขนาดที่กฎหมายกําหนดนะคะจึงทําให้เกิดการส่งสูตรนะคะออกไปผลิตที่โรงเบียร์ต่างประเทศนะคะแล้วก็นํากลับเข้ามาจําหน่ายภายในประเทศนะคะซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยก่อให้เกิดต้นทุนทางด้นานภาษีเป็นอย่างมากนะคะโดยทําให้ราคาคาฟเบียร์ที่นําเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีราคาสูงใกล้เคียงกับเบียร์นำเข้านะคะซึ่งทําให้ผู้ผลิตคัเบียร์เนี่ยไม่สามารถจะขยายตลาด ไปสู่ผู้ผลิตและผู้บริโภคภายในประเทศได้อย่างที่ควรจะเป็นนะคะทําให้เป็นการลดโอกาสเติบโตของธุรกิจคัรเบีเร์ของแบรนด์คนไทยนะคะซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยตัวกฎหมายะคะ่ะเขาไม่ได้มีเจตานา ที่จะกีดกันการเข้าสู่ตลาดของผู้ผลิตรายย่อยแต่ว่าด้วยรูปแบบการผลิตของคัรบเบียร์ค่ะมันเป็นการผลิตในปริมาณที่ต่ําซึ่งส่วนทางกับแนวทางการผลิตในอุตสาหกรรมเบียร์ที่ต้องการที่จะทําให้เกิดการประหยัดจากขนาดซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการผลิตลงซึ่งกฎหมายเขาก็มุ่งที่จะควบคุมให้ราคาเบียร์ภายในประเทศไม่มีราคาสูงจนเกินไปเพื่อให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายภายในประเทศมันเหมือนมันก็เลยเป็นเหมือนการเอื้อประโยชน์ทางอ้อมให้แก่ผู้ประกอบการรายใหญ่ที่เขามีความสามารถในเรื่องของเงินทุนและกําลังการผลิตทําให้สามารถเติบโตและ อยู่ในตลาดได้อย่างยาวนานจากในสไลด์นี้นะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าตัวผู้ผลิตรายย่อยอะคะ่ะในภายหลังก็มีการรวมกลุ่มการร้องเรียนแล้วก็เรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายนะคะซึ่งการรวมกลุ่มกันเนี่ยก็จะมีทั้งผู้ผลิตรายย่อยในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของโรงเบียร์มิส,สัมพันธ์แล้วก็ชิดเบียร์นะคะที่นําโดยดรวิชิตนะคะซึ่งเป็นผู้บุกเบิก ัวกระแสะคาบเบียในประเทศไทยนะคะร่วมถึงกลุ่มผู้ผลิตจากต่างประเทศนะคะรวมกลุ่มการจนเกิดการเรียกร้องกฎหมายแล้วก็เปลี่ยนเป็นกฎหมายฉบับปัจจุบันนะคะคือกฎกระทรวงการผลิตสุราปีสองหนะคะซึ่งยกเลิกเงื่อนไขแล้วก็ทุนจดทะเบียนทั้งหมดลงนะคะทําให้ผู้ผลิตคาบเบียขนาดเล็กเนี่ยสามารถเข้าสู่ตลาดได้ง่ายขึ้นซึ่งตัวกฎหมายตัวนี้นี่แหละค่ะตัว2 5 6 5าเนี่ยทำให้ b บ r r i e r to entry ในการเข้าสู่ตลาดเนี่ยลดลงซึ่ง b บ r r i e r to entry ที่ลดลงส่งผลให้ผู้เล่นในตลาดเข้ามามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ผลิตจากต่างประเทศแล้วก็ผู้ผลิตภายในประเทศเองที่รวมกลุ่มกันนะคะซึ่งผู้เร่นตลาดที่เข้ามามากขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้อุตสาหกรรมเบียร์ในประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบียร์ใหญ่แล้วก็คาเบียร์เองเนี่ยเกิดการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นค่ะค่ะในสไลด์ถัดมานะคะา ตารางที่ท่านเห็นกันอยู่ะนะคะก็คือเป็นส่วนแบ่งการตลาดของอุตสาหกรรมเบียร์ไทยนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่าผู้ที่ถือครองส่วนแบ่งตลาดนะคะกระจุกตัวอยู่ที่3มกลุ่มหลักด้วยกันนี่คือ,อบริษัทบุญรอดนะคะแล้วก็ไทเบอร์เลตแล้วก็ตามมาด้วยไทเอเชียแปซิฟิกนั่นเองค่ะที่เขานะคะ,ะถือครอ,องส่วนแบ่งตลาดนะคะรวมกันมากกว่า9ก้ละเกเลยทีเดียวจากมูลค่าตลาดทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้า ถ้าเกิดนำมาคำนวณอัตราการกระจุกตัวหรือว่า CR4 เนี่ยเราจะแบ่งเป็นอ่าีโ o สิงห์ช้างแล้วก็ไฮเนเกนนะคะซึ่งนะคะเรานะคะได้คิดอ่าได้นำมาตัวเลขนี้นะคะได้นำมาหาคำนวณหาอัตราการกระจุกตัวซึ่งแบ่งตามช่วงเวลาด้วยกันนะคะก็คือแบ่งเป็นทั้งหมด3ช่วงเวลานะคะช่วงเวลาแรกนะคะปี25 4 9้าี่นะคะถึง25งพ51ห้าดนะคะช่วงนี้นะคะเราจะเปรียบได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยนะคะยังไม่ได้พบการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่ได้มีการ ไหลเข้ามาของผู้ผลิตรายย่อยหรือว่าเรื่องของกระแสะคาเบียร์หรือว่าเป็นเบียร์ทางเลือกนะคะส่วนช่วงเวลาที่2นะคะคือ2556นะคะถึง2560นะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่กระแสะของคาเบียร์เริ่มเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็มีการเข้ามาของผู้ผลิตรายย่อยแล้วก็เริ่มมีการจัดตั้งอะคาเดมีนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนอ่าให้กับกลุ่มคนที่สนใจเกี่ยวกับ การผลิตค้าเบียร์นั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงที่3านะคะก็ถือได้ว่าเป็นช่วงปัจจุบันนะคะคือ2,561ถึง2,565นะคะเป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎหมายและก็ข้อบังคับรวมถึงกระแสที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะที่ประชาชนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยให้ความสนใจซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะการหลังจากที่คำนวณอัตราการกระจุกตัวเฉลี่ยแต่ละช่วงมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในทุกช่วงเวลาเนี่ยค่าของอัตราการกระจุกตัวเนี่ยสูงขึ้นในทุกช่วงเวลานั่นเองค่ะซึ่งอุตสาหก,กรรมเบียร์ไทยเนี่นา ในทุกช่วงเวลาเนี่ย b บ r r i e r t o e n t r ที่มันลดลงตามที่เพื่อนบอกนะคะจากการที่กฎหมายหรือว่าข้อบังคับมันถูกเปลี่ยนแปลงไป,ไปแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกฎหมายหรือว่ามีการไหลเข้ามาของผู้ค้ารายย่อยที่มากขึ้นนะคะแต่ว่าการสับส่วนของผู้ที่ครอบครองส่วนแบ่งตลาดเนี่ยก็ยังกระจุกอยู่ตัวอยู่ที่ผู้ประกอบการรายใหญ่เช่นเดินมนั่นเองค่ะผลที่ตามมาจากการที่มีรายย่อยไหลเข้ามาในตลาดมากขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างน,นะคะก็คือ ความหลากหลายมากขึ้นเนี่ยมันทําให้ผู้ผลิตเบียร์เนี่ยลายลายใหญ่หรือว่าลายดั้งเดิมเนี่ยต้องมีการปรับกลยุทธ์ในการเข้าสู่ตลาดเบียร์อ่าที่เป็นเบียร์ทางเลือกที่มากขึ้นในค่ะโดยเขานะคะจะมีการปรับปรุงคุณภาพสินค้าแล้วก็นําเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆห,หรือว่าเพิ่มความหลากหลายขยายเซกเมนต์ของลูกค้าที่มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้ตอบสนองต่อ,ตอความตอ้องการของผู้บริโภคหรือว่าอ่า พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะทำะซึ่งเขานะคะก็ได้ใช้ความได้เปรียบของการที่เป็นรายใหญ่ในเรื่องของการเปรียดจากขนาดในการที่มาที่ทำให้ลดต้นทุนการผลิตได้แล้วก็สามารถตั้งราคาที่ทำให้แข่งขันได้มากขึ้นนะคะเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในตลาดอุตสาหกรรมเบียร์ที่มันต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเติบโตที่มากขึ้นของเบียร์อื่นในอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ เสื้อนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะว่า,าลายใหญ่ๆห,หรือว่าลายดั้งเดิมนะคะเขาทําอะไรบ้างอันนี้ก็เปิดมาด้วยบุญลอดนะคะหรือว่าผู้ที่ถือครองอา่าสัดส่วนตลาดที่สูงที่สุดนะคะเขาก็ได้มีการ แสดงจุดยืนสนับสนุนการแก้ไขกฎหมายนะคะตั้งแต่ปี60หรือตั้งแต่เริ่มมีกระแสของขับเบียร์เข้ามาเลยค่ะแล้วก็มีการเปิดตัวเบียร์ท้งเลือกนะคะอย่าง snow white เส้นก็ตามหรือว่า copper ก็ตามนะคะแล้วก็ยังมีการสร้างอิสระอะคาเดมีค่ะขยายเซกเมนต์ของผลิตภัณฑ์ของเขานะคะแล้วก็มีการเข้าถือหุ้นบริษัทฟูมูนบลูเวิร์กนะคะหรือว่าบริษัทที่เป็นบริษัทผลิตขับเบียร์นั่นเองค่ะซึ่ง จุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เป็นกระแสคือฮาสําหรับวงการค้าเบียร์เป็นอย่างมากนะคะในตอนนั้นนะคะตามมาด้วยไทยเบฟค่ะก็มีการขยายผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ไทยเอเชียแปซิฟิกเช่นกันค่ะก็มีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะคะรูปแบบแพ็กเกจจิ้งก็ตามหรือว่าออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนั่นเองค่ะต่อมานะคะเราจะมาอธิบายให้เห็นถึงแนวโน้มของอุตสาหกรรมเบียร์ในอนาคตของประเทศอ่า เบียร์ไทยในอนาคตนะคะว่ามีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางใดบ้างน,นะคะซึ่งอย่างตัวเลขที่เห็นนะคะก็คือในปีพศ2565เนี่ยอุตสาหกรรมเบียร์ไทยนะคะมีปริมาณการผลิตเบียร์นะคะที่เพิ่มสูงขึ้นจากปี64นะคะถึง9%และก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นในปีถัดไปซึ่งมันสูงกว่าอัตราการเติบโตเฉลี่ยของตัวเลข GDP และก็รายได้ประชาชาติของคนไทยในช่วงนั้น,นะคะ่ะซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ต้องอ ซึ่งในประเทศไทยซึ่งประเทศไทยเราเองนะคะยังถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่ประชากรมีรายได้ประชาชาติต่อหัวที่ต่ำนะคะเมื่อเทียบกับ GDP ของไทยเองแล้วก็เทียบกับกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันนะคะซึ่งการศึกษาในครั้งนี้ถึงว่ากลุ่มของเรานะคะจะไม่ได้มีการวิเคราะห์ถึงว่าความยุดหยิน ค่าความยืดหยุ่นนะคะของอุปสงค์โดยตรงแต่ว่าการเติบโตของตลาดเบียร์เนี่ยมีความสอดคล้องกับเกี่ยวกับการศึกษาจากต่างประเทศนะคะว่าเบียร์เนี่ยเป็นสินค้าโนม่ากูดนะคะที่มีค่าความยืดหยุ่นต่อไรายได้เนี่ยมากกว่าหนึ่งจากปริมาณการบริโภคเบียร์นะคะเราจะเห็นได้ว่าในปี2564แล้วก็2565เนี่ยมีการเติบโตเฉลี่ยของการบริโภคเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ9%นะคะ,ะแล้วก็จากภาพนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ารายได้ประชาชาติต่อหัวของคนไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในปีเดียวกัน ะะถึง6.6ซนั่นเองค่ะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยปริมาณการบริโภคเบียร์โดยเฉลี่ยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากกว่าการเติบโตของรายได้ประชาชาติ่ตขัวของคนไทยนั่นเองมันก็เลยจะบ่งบอกได้ว่า,บาเบียร์เนี่ยเป็นสินค้าที่มีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อไรายได้ที่สูงค่ะหมายความว่าปริมาณการบริโภคเบียร์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงมากนะคะเมื่อรายได้ของอผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปถ้ารายได้ของผู้บริโภค เพิม่มมากขึ้นปริมาณการบริโภคเบียร์ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าเบียร์เนี่ยมันเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนปริมาณการพบริโภคได้ตามรายได้ที่มีอยู่นะคะแล้วก็ค่าความยืนหงุ่งงงงต่อรายได้ที่สูงเนี่ยมันก็สะท้อนเห็นว่าผู้บริโภคเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มหรือลดการพบริโภคเบียร์ได้ตามรายได้ที่เปลี่ยนแปลงไป,งป,งป,งปงน,นั่นเองคะ่ะต่อมานะคะนอกจากเรื่องของค่าความยืินต่อรายได้แล้วนะคะอ่า จากงานวิจัยของต่างประเทศนะคะเขาก็พบว่าเบียร์เ,ยเป็นสินค้าที่มีค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาที่ต่าคะ่ะหมายความว่าผู้บริโภคเนี่ยจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยน้อยนะคะแม้ว่าเบียร์จะมีราคาสูงขึ้นก็ตามแต่ว่าการบริโภคเนี่ยก็ไม่ได้มีการลดลงอย่างมีนยัยสําคัญเนื่องจากว่าผู้บริโภคเนี่ยสาม,มารถเลือกบริโภคที่สินค้าที่มีราคาถูกลงหรือว่ามีคุณภาพใกล้เคียงกันแทนได้ทําให้ปริมาณการบริโภคในระบบ เอ่อเนี่ยมันไม่ได้ลดลงแล้วก็ยังมีกําลังการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งสนับสนุนจากเอ่อได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะคือการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัจดเก็บภาษีสำมะสาวิตเอ่อตามกฎกระทรวงกําหนดเอ่อตามชนิดของสุราแล้วก็อัตราภาษีสุราพศ2 5 5 6เนี่ยส่งผลให้เบียร์ไทยนะคะมีการปรับราคาขึ้นนะคะอย่างช้างและสิ์เนี่ย ก็ปรับขึ้นเฉลี่ยถึง10%นะคะในประเภทขวดแก้วเมื่อนํามาเปรียบเทียบข้อมูลปรปริมาณการบริโภคเบียร์ในปี2 5 6แล้วก็2 5 5ห้านะคะพบว่าปริมาณการบริโภคเบียร์เนี่ยมันในประเทศไทยเนี่ยลดลงเพียง 2. 4เท่านั้นเองซึ่งมันน้อยกว่าการปรับราคาขึ้นของเบียร์สิงและช้างนะคะซึ่งมันก็ถูกสนับสนุนอ่ามันก็ไปสนับสนุนกับงานวิจัยของต่างประเทศในเบื้องต้นนั่นเองะคะ่ะ ซึ่งการเติบโตของตลาดเบียร์นะคะมันก็เป็นปัจจัยสําคัญนะคะที่ทําให้บริษัทคาราบาวกรุ๊ปนะคะกล้าที่จะตัดสินใจเข้าสู่ตลาดด้วยมูลค่าการลงทุนถึง4000ล้านบาทแล้วก็มีการวางแผนว่าการผลิตเนี่ยจะผลิตในปีแรกของการวางขายเนี่ย400ล้านลิตรซึ่ง400ล้านลิตรเป็นสัดส่วนที่สูงถึง20%ซของการผลิตเบียร์ของประเทศไทยในปี2 5 6 5นะคะซึ่งคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยได้เปิดตัวเป็นแบรนด์คาราบาวนะคะแล้วก็ตะวันแดง ซึ่งตัวคาราบาวเองเนี่ยก็ได้ออกออกเบียร์รสชาติที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างเช่นเบียร์ดุงเกลนะคะส่วนในแบรนด์ตะวันแดงเนี่ยก็จะออกเป็นเบียร์ทางเลือกมาทั้งหมดสามรสชาติด้วยกันซึ่งสิ่งการที่คาราบาวกรุ๊ปเนี่ยคะเขาเข้ามาเนี่ยมันถือเป็นความท้าทายแล้วก็โอกาสสําหรับผู้ผลิตเบียรย์ลายอื่น ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวขอเชิญคณะกรรมการสอบถามได้เลยครับอันนี้มาแล้วนะครับจากดรกวินนะครับเอ่อการคำนวณ CRC ใช้ข้อมูลรายได้หรือยอดขายครับและแหล่งที่มาของข้อมูลจากกรมพัฒน,นาธุรกิจการค้าหรือไม่ครับอ๋อขอโทษทีค่ะค่ะอ่าจากข้อมูลนะคะเราได้ใช้เป็นข้อมูลจากอ่อ ยูโรมอนิเตอร์นะคะที่เขาได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสัดส่วนอ่าส่วนแบ่งการตลาดค่ะครับอาจารย์เถิดอาจารย์เทอรภาพเซนเซนครับมีผมมีคอมเมนต์นิดนึงตัวตัวตอนที่เราศึกษาเรื่องการพอดีผมก็มีมีได้ไปแบบช่วยทางนักแบบงานแกงขันทางการค้าเขาดูเรื่องดัชนีพวกนี้นะครับตัว CR เนี่ย CR เนี่ยมันดูมันดู market Share, s h ช re เนาะใช่ไหมยอดขายเนาะใช่ไหมครับอ่าะและ อะไรแัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าวัาตถุประสงค์ข้อที่2หรือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยในข้อ1.5เนี่ยเรื่องของการเข้าใจว่าเราสนใจเป็นรายย่อยใช่ไหมทีนี้ถ้าเราสนใจรายย่อยเนี่ยผมแมนะนําว่าในอนาคตนะครับอาจจะไปดูเรื่องของตัว HHI index ครับอ่าไอตัว Herfindahl-Hirschman index วนเนี้ครับมันน่าจะช่วยเติมเติมไม่ใช่เฉพาะแค่ตัว CR ได้ครับอ่ามันจะเห็นรายย่อยด้วยเพราะว่า ตัว H I เนี่ยมันมัน,ม,นมันคือในบาง literature ในบางสาขามันเอามาทำเรื่อง diversity เนาะมันก็จะดูว่าเออในมันมีรายย่อยเยอะหรือเปล่าเนี่ยมันจะคำนึงรายย่อยด้วยอ่าก็จะเห็นว่ามันมีความหนักหนาเท่าไหร่อันนี้ผมบ้ากนา็น่าจะน่าจะช่วยเติมเติมดัดชนีตรงนี้ได้ครับทีนี้เนี่ยเอ่อถ้าเลือกเรื่องของการบุกข,ขาดจริงอยากให้ investigate เพิ่มเนาะถ้าเป็นไปได้แนนะมันจะมีดัดชนีอื่นด้วยที่ไม่ใช่แค่แค่ CR ประมาณนี้ ครับแต่เราเลือกตลาดที่เราเลือกมาเป็นตลาดที่ค่อนข้างผูกขาดอยู่แล้วเนาะของมันเซนนะครับใช่ไหมอันนี้เผื่อเผื่อว่าแบบไปศึกษางานอื่นด้วยนะครับที่ไม่ใช่งานางนี้อะไรอยากให้แบบอลองลองดูนะครับว่าสามารถแข่งงานทางการค้าเนี่ยเขาเวลาเขาวิเคราะห์ CR อารเขาวิเคราะห์ CR อะไรบ้างอาจจะไม่มีแค่ไม่ใช่แค่ c r อารี่อะไรเงี้ยอาจจะมี c r 1าหนึ่งและอื่นออีกอะไรเงี้ยที่เขาดูดูอยู่อาจจะลองดูอนะไรที่เทรเจอร์หรือนคะสองคือ,อตัว HSI เนี่ยก็น่าจะน่ามาช่วยเสริมได้ ในอนาคตสามเนี่ยมันอยากจะมีตัวตัวอือ่นๆอ,อีกเช่นพวก learner index นะครับพวกตัว CVC นะครับอาเรทีอื่นเนี่ยจริงๆอยากให้ลองเช็คดูนะครับอยากให้ลองเล่นดูด้วยนะครับจริงๆมันมันออบเจ็กเสแล้วเพราะมันปูขาดเนาะแต่นี่คือพูดว่าเออถ้าอนาคตจะไปทางนี้ต่อนเงี้ยครับมันมีดัชนีอื่นที่น่าเอามาเล่นเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยครับเผื่อเผื่อว่าจะจะไปศึกษาในตลาดอื่นด้วยครับผมทีนี้เนี่ย อยากให้ดิสคัทเรื่องข้อจํากัดการผูกขาดด้วยได้ไหมครับว่างานนี้มันมีข้อจํากัดอะไรบ้าจงจริงๆถ้าเรื่องข้อจํากัดของงานนะคะจริงๆคือมีค่อนข้างเยอะเนื่องจากคือข้อมูลที่เป็นตัวเลขอะค่ะคือหลายๆ Data เนี่คือหนูต้องหาแบบหลายๆอันเพื่อมาเทียบกันเพื่อเช็กว่าข้อมูลอันไหนมีนความน่าเชื่อถือมากที่สุดแล้วก็อีกอย่างอะค่ะบางข้อมูลหลายๆอย่างที่เราจําเป็นต้องใช้เช่นพวก ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการจําหน่ายปริมาณการบริโภคหรือว่าปริมาณเรื่องข้อมูลต่างๆค่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ถูกเปิดเผยมาค่ะคือมันก็เลยทําให้ข้อมูลบางส่วนเนี้ยเราหาแทบจะไม่ได้เลยนี่แหละค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นข้อจํากัดใหญ่ๆเลยคือน่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลตัวเลขใช่ค่ะเข้าใจครับขอบคุณมากครับ,บมากเอ้แล้วเราใช้ข้อมูลของอะไรนะครับของ d ี d หรือว่าอะไรเวลาเราคิดพวกอ๋อใช้ของยูโรมอนิเตอร์ใช่ไหมครับ ใช่ <Okay. S 1> ค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมมีนิดนิดเดียวนะครับไอหัวข้อหัวข้อเขาชื่อกฎกระทรวงการผลิตสุราอสองพันห้ากสิบห้ากับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดเบียร์ไทยนะแต่คราวนี้งานที่คุณทํามานะครับมันแบบอย่างเช่นตรงที่เราอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้เนาะมันก็คือเป็นตัวเลขที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้าปีสองพันห้หสิบห้าเนาะซึ่งผมจะถามว่า ผมไม่มั่นใจว่าแบบแล้วสุดท้ายแล้วมันกฎกระทรวงการผลิตสุราปี2,565เนี่ยมันทําให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างตลาดเบียไทยอย่างไรไหมครับที่คุณที่ที่คุณทํามานะครับค่ะจากตัวเลขที่เห็นนะคะแล้วก็แบ่งเราแบ่งไปตามช่วงเวลาใช่ไหมคะอาจารย์อย่างที่หนูแจ้งให้ทราบเราจะเห็นได้ว่าอัตราการกระจุกตัวเฉลี่ยแล้วสุดท้ายในโครงสร้างของตลาดถึงจะเป็น จนปีสองห้าหกห้าแล้วคะ่ะที่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะอัตราการกระจุกตัวเฉลี่ยก็ยังกระจุกตัวอยู่ที่กลุ่มของผู้ผลิตรายใหญ่เดิมๆทั้งหมดคะ่ะนี่คือ,คอสิ่งที่จะบอกว่า,วามันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปคะ่ะบอกว่ากฎกระทรวงไม่ไม่มีผลไอการกฎที่เปลี่ยนไปไม่ได้ไม่ไม,ไม่ไม่ทำให้มันดีขึ้นคือกฎกระทรวงไม่ได้มีผลต่ออัตราส่วนแบ่งการตลาดคะ่ะ แต่ว่าเรื่องของการไหลเข้ามาของผู้ค้ารายย่อยอย่างต่างๆมากมายอ่ะไหลเข้ามาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราบอกต่อมาก็คืออย่างที่ทราบว่าเขาอ่ะมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์นะคะอาจารย์หรือว่าการเทคแอคชั่นในการที่จะเข้ามาลงเล่นในตลาดคาาเบียร์เช่นกันหรือว่าตลาดเบียร์ทางเลือกต่างๆมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทําให้สรำรับสุนให้ว่าทําไมในส่วนในส่วนแบ่งการตลาดมันถึงยังกระจุกตัวอยู่กับผู้ผ,ผลิตรายใหญ่อย่างเนี้ยค่ะ <Okay S 2> จริงๆถ้าเสริมเพิ่มเติมจากเพื่อนค่ะก็เหมือนกับว่ามูลค่าค้าเบียร์มันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นเทียบกับตลาดใหญ่คือมันสัดส่วนมันจะต่างกันค่อนข้างมากอย่างเงี้ยค่ะทำให้ต่อให้การเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ทําให้กระทบไปถึงแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ๋อะไอไอไอคาเบียร์หลังจากกฎกระทรวงใหม่แล้วมันราคาลดลงไหมเนะ่ ถ้าเทียบจริงๆลดลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะมีหลายแบรนด์ที่สามารถขายอยู่ใน,น,น,ค,น,น,นคุณกินลดลงปะราคาลดลงนะอ่าคือถ้าที่ถ้าที่อยู่ในตลาดตอนเนี้ยลดลงค่ะอาจารย์แต่ที่หนูกินหนูไม่ค่อยได้กินที่ซื้อจาก <c oughs> อ่าจากอ่าเขาเรียกว่าร้านสะดวกซื้ออะค่ะถ้าที่ดื่มส่วนใหญ่จะดื่มเป็นจากร้านมากกว่าซึ่งไรก็ยังถ้าพูดจริงก็คือยังราคาสูงอยู่แต่ถ้าที่ลงอยู่ในอ่าร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันลดลงมาเยอะมากๆค่ะอ่าบางบางแบรนด์ตอนนี้เหลือแค่เจ็ดสิบ บาทต่อกระป๋องอย่างเงี้ยค่ะถ้าแต่ก่อนจริงๆแล้วหาหาได้ยากนะคะถ้าเกิดราคาันี้โอเคแต่ว่าสนับสนุนคราบเบียจะทาให้เขาเรียกว่าไงนะกดกระสวงมันมีผลมากขึ้นไหมนะถ้าเราช่วยสนับสนุนผมมีนิดนึงครับปกติเราได้มีศึกษาเรื่องพฤติกรรมการตั้งราคามาเก็ตบียรเบียร์มันเป็นยังไงบ้างการตั้งราคาทั้งสี่จ้างเนี่ยอันนี้ไม่ได้ศึกษาค่ะเพราะว่าพูดเรื่องข้อจํากัดทางข้อมูลอีกด้วยค่ะอาจารย์ ครับคร่าย <จะ S 1> ไม่ไดอยพยายามหาข้อบูลมาสนับสดุนมากที่สุดเท่าที่แต่บางอย่างก็ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่อยากเอามาอันนี้เท่าไหร่ค่ะอ่าโอเคแล้วผมสนใจใช่ไเพราะที่เราทำมันคือเรื่องของการทำมาเก็ตเดน i ิ i t ชันเนาะใช่ไหมพยายามบาวว่ามาเก็ตเป็นยังไงใช่ไแต่ถ้าจะให้ดีผมว่าถ้าจะไปต่อนะคตอาจจะดูเรื่องของพฤติกรรมการตั้งราคาอะไรเงี้ยของทั้งสี่เจ้าด้วยกันก็ได้สมมติเราจะไปต่อ ในอนาคตนะครับถ้าสนใจเรื่องพวกนี้เนอะครับผมน่าจะเป็นประโยชน์ครับมีอีกเยอะเลยครับมีเยอะเลยให้ให้ใหศึกษาเยอะเลยครับขอบคุณมากครับ